เฮ้ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมซากุระสคูลซิมูเลเตอร์นั่นเอง นี่ก็แต่งเป็นชุดหมอไม่ลองเล็กนะจ๊ะ ที่จะไม่ค่อยออก เราจะมาสนใจมันไปตอนนี้เราก็มาอยู่ <coughs> เราจะมีนะ โอเคนี่เราก็จะ มาเล่น ก็จะเจอเยอะนะ เกมซากุระ อันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่ง เป็นซากุระ <coughs> แฮม อัพพีซ แล้วเดี๋ยวเราก็ นั่ง เรือ เราก็จะนั่งไปเรื่อยๆ มันมาได้มาเล่นซากุระได้ <coughs> สามไม่ไม่ใช่ สองปีแล้วคิดถึงซากุระก็เลย กลับมาเล่น <laughs> เลยกลับมาเล่นนะ ว้ายไม่จุโอ้ยเจ็บต่อไปเราจะไปนั่งรถไฟเหาะกันนะจ๊ะ รถไฟระเบียบเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคเดินนั่งไปโอ้ โอ้ยขึ้นมาเลยขึ้นมา โอ้ย เดี๋ยวจะตัดตอนรถไฟอ่ารถไฟมาแล้ว โอเค แล้ว โอ้ยวัดไปได้ก็ได้ไป ช่วยไม่ทันเราขอไปดู ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยฟิน <coughs> ฟินมาก แค่แค่นี้พอละ ก็ไปเล่นที่อื่นต่อ อาจจะฟรีโลบักอาจจะฟรีโลบัก เอ้ยไม่อยู่ เอ้ย ว้าวเสียวมาก มาสิ ว้าย ว้าย โอ้ยแม่ ว้ายโอ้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 ย พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมันเวียนหัวจริงเวียนหัวจริง มันเวียนหัวจริง ไป ต่อไปเราไปเล่นน้องหมูกัน เล่นอะไรน้องหมู น้องหมู เฮ้ย ใครวะสีชมพู ฉันมาเล่น ใครสีชมพูวะ ไปดูก่อนสิ เฮ้ยชุดมันลองเลย เฮ้ยอันนี้มัน แบบมัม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  มัมมัมมัมมี่ ลองเล็กนี่นา มัมมี่ลองเล็กนี่ สวัสดีจ้าคุณแม่ แม่จ๋า หนูรักแม่นะจ๊ะ รักแม่จ้ะอีห่านี่มึงล้อเลียนชุดกูมึงต้องตายคงตายห่าจะอีตับ อีห่าตับนี้อีดาบตับมึงมาดิเอาเลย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 เดี๋ยวมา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 เอาเลยจัดการอีมัมมี่ลองเลย มามามาเร็วเจ็บตึบ หมุน เตี้ยวโอ้ย อาโซมามี่เล็กนี่ ค่ะคุณแม่ตายเลย อยากฟื้นนะ แกอยากฟื้นนะ ถ้าแกฟื้นแกตายแน่ พวกเรา ฉันจะมัมมี่ลองเฮดนี่แหละ แม่กูทำอะไร แม่นี่ดิ ปล่อยไปเลยนี่ เลยมันเข้าไปเลยบายบายตกเลยก็ตกก็ตกไปเลยตกบัง คือสมน้ำหน้า สมน้ำหน้าจะ สมน้ำหน้าจะฉุบเลยเนี่ยเนี่ยอ่ะโอ้โหแบบจะเออเลยเลยนะบ๊ายบาย